อืมอย่างเซเว่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอธิบายหน่อย
เซเว่นอ่ะแรกเริ่มเดิมทีเลยเรามองว่าเราอยากทำแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากทำเพลงให้เด็กๆเฉยๆเจ็ดคนแล้วทีนี้เราก็นั่งคิดว่า ถ้าทำเจ็ดเพลง ก็ต้องมีเจ็ด เอ็ม วี เจ็ดตัว ออกกองประมาณเจ็ดถึงแปดวันก็เพิ่มอีกสักสองสามคิวแล้วได้เป็นซีรีส์มินิซีรีส์ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยทำเป็นเอาเพลงมาขยายเป็นซีรีส์หนึ่งตอนต่อหนึ่งเพลง
อืม อืม อืม
มันก็จะเป็น เจ็ดเพลงเจ็ดซีรีส์เจ็ดตอนแล้วก็เจ็ดคู่อะไรเงี้ยครับอืม
ต่อ อืม
ก็เลยใช้ SevenProject
มันยากมากเพราะมันดูเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่เหมือนโปรเจกต์ฉลองบริษัทเราเลยนะ
จริงๆตอนแรกอะมองว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆทำไปทำมามันเริ่มไม่เล็กเท่าไหร่
อ่า เออเออ
ยากไหมจริงไม่ยากครับเพราะว่า พอทำเป็นซีรีส์แต่ละตอนนะครับก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดเรื่องเลยนะเจ็ดตอนคือเจ็ดเรื่องเจ็ดคู่
คือเจ็ดคู่ไปเลย
ใช่ครับเจ็ดคู่ไปเลยเจ็ดเรื่องละคู่เรื่องละคู่เรื่องละคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอทำแล้วรู้สึกว่าสนุกเพราะว่าได้ทำอะไรที่เยอะขึ้นเหมือนแบบ จากที่เราไม่เคยทำชายหญิงเราก็ได้ทำชายหญิงไม่เคยลองทำหญิงหญิงก็มีแตะดูบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมก็คือรวมอยู่ในเจ็ด
อยู่ในเจ็ดใช่
จริงๆส่วนเจ็ดเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
โหมันแยกหมดเลยอะคือแต่เรื่องอย่างที่บอกว่ามันไปตามเนื้อหาไปตามเพลงว่าเพลงถ้าเพลงเศร้าเนื้อเรื่องก็จะเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเพลงที่แบบ
อืมอืม
แอบรักหลงรักอะไรเงี้ยก็จะเป็น feel แบบน่ารักใสๆเด็กมัธยมอะไรเงี้ยก็มี
อืมเริ่มจากเพลงก่อนทำเพลงยังไงบ้าง
เริ่มจากเพลงก่อนใช่ไหม เริ่มจากเราอยากให้เด็กๆแต่ละคนเล่าเรื่องในมุมไหนซะมากกว่าครับคือก็มีคุยกับเด็กบ้างอย่างอย่างของบุญอย่างเงี้ยก็จะคุยตลอดว่าบุญชอบเพลงเศร้าอ่ะโอเคเราก็บอกว่างั้นเราจะเล่าเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอย่างของตัวเพิร์ธกับแปนอย่างเงี้ยเราก็ให้โอกาสน้องเต็มที่ในการที่แบบ อยากทำแนวไหนอยากได้เนื้อหาแบบไหนอันนี้ให้น้องเป็นคนโรยไอเดียมาเลย
อืมอืม
โดยที่เราแบบไม่ได้ปิดกั้นน้องเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเอา story น้องมาเขียนเป็นเพลง
ใช่เอาที่น้องอยากเล่าของตัวเองอะไรเงี้ยมามาเขียน
อืม อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบหญิงชายล่ะเป็นแนวใหม่ของเราบ้าง
อย่างหญิงชายของอย่างของแปลนอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราจับแปลนมาเล่นกับผู้หญิงครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ให้แปลนเลือกเหมือนกันว่าแปลนแปลนอยากอยากพูดเรื่องอะไร
เราพูดเสียงอย่างนี้เลยหรือเปล่า
นี่ถามแปลนแปลน
ไม่
เพลงอ่ะแปลนอยากได้แบบไหนอยากเล่าเรื่องแบบไหนให้ให้ลองโยนไอเดียมาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อยอดให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แปนเอาแปนว่าคุณแปนว่าไง
แปนแปนแปนก็บอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวส่ง ref ให้แล้วน้องก็จะแบบพยายามหา ref ที่น้องอยากได้อะส่งมาแล้วเราส่งต่อพอดีว่าโอเคอยากได้ feel นี้แล้วก็เนื้อเรื่องก็คุยกันว่างั้นเอาเรื่องแบบไหนดีเรื่องแบบ ปากเก่งไหมอะไรเงี้ยเก่งไปเรื่อยจริงๆแบบหงออะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
แต่มันเป็นคนขี้นอยมันเป็นคนขี้นอยที่น้อยใจใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ฮะ
เออ
สุดท้ายก็แบบเมื่อไหร่กูจะเลิกเก่งสักทีวะเพราะสุดท้ายพอทำตัวเองเก่งแล้วก็แบบ
เออ เออเออ
ก็เฟลเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆมันยากมากกับการที่ให้แปนมารับบทที่ไม่ใช่สิ่งที่แปนเคยเป็นมาก่อน
ไม่ยากขนาดนั้นคือ ด้วยความที่อย่างเด็กๆบังเอิญรักอย่างเงี้ยครับอย่างเพิร์ธอย่างแปลนหรืออย่างบูมพีคเงี้ยที่เราเคยทำงานกันมาก่อนเราจะเหมือนแบบ รู้ว่าจะต้องคุยกับน้องยังไงต้องต้องพูดกับน้องยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำงานด้วยกันง่ายมาก
อืมอืม อืมแต่แฟนคลับเขาล่ะ
จริงๆนี่ว่าแฟนคลับเข้าใจนะเพราะว่า
อืม
มันเป็นการทำงานแล้วรู้สึกว่า น้องเองก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองเล่น character ใหม่ๆได้ลองเล่นกับคนใหม่ๆที่แบบมีโอกาสต่อยอดไปได้อีกอย่างเช่นสมมุติว่า คือนิวก็คุยกันกันที่ตอนที่น้องบอกว่าเอ้ยไม่รับวายใช่ไหมมีอยู่ช่วงนึงที่น้องน้องทั้งมีนทั้งแปลนอะไรเงี้ยไม่รับวายขอขออนุญาต
อ่าใช่ใช่ใช่
mention นะครับ
อ่าครับ
<laughs> เหมือนก็คุยคือจริงๆอ่ะก็ไม่เชิงว่าไม่รับขนาดนั้นนะครับคือถ้าบทมันน่าสนใจจริงๆอ่ะน้องก็รับอืมแล้วทีนี้พอมาอันนี้เรารู้สึกว่าแปลนลองดู
อ่า
เราอยากทำชายหญิงมาเล่นให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแปลนก็โอเคแปลนไม่ได้ติดเพราะถ้าเกิดว่าต้อง
เออเออ
ถ้าต้องเล่นชายชายอีกแล้วแยกคู่ที่ไม่ใช่มีนะน้องก็น้องก็ไม่อยากเล่นอืม
อ่า อ่าใช่เออ แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยชายหญิงอ่ะมันทำยากมะสำหรับความเป็นแฟนเพราะว่าคนจะติดภาพแฟนว่ามันต้องต้องแบบ
งุยงุยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หน้าทนุถนอม
เฮ้ยเรื่องนี้ก็ก็เปลี่ยนบทอยู่นะแปนก็จะแบบไม่ได้งุยไม่ได้อะไรแล้วก็มันแบบ
อืม
ดูดู boy ขึ้นมาดูแบบโตขึ้นดู
อืม
ดูไม่ไม่ใช่แคร์ดูไม่ใช่แคร์เลย
น้องแงเกิน อืมก็คือเปลี่ยน character ไปเลย
เปลี่ยน character ไปเลยใช่ครับ
มันยากมากลัวคนจำภาพเดิมของแคนมากับแปนมา
ไม่ยากขนาดนิวอยู่กับแคนมาตั้งนานนิวรู้สึกว่า ก็ก็ไม่ได้ติดภาพแคนใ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 นเรื่องนี้
แต่ชีวิตแปนกับแคนมันต่างกันมากเลยเนี่ย
ใช่เอาจริงถ้าคนไม่รู้จักครับนิสัยแปลน
ใช่
ในเรื่องเอาบังเอิญรักนะ
น่ารำคาญนะ
แปลนน่ะ คือคล้ายๆติน
อ่าใช่
ส่วนมีน่ะจะคล้ายแคน
อ่า
อีสองคนเนี้ยมันสลับกันอยู่เพราะมีนเวลาคัดปุ๊บข้างนอกจอคือแบบ
อ๋อสลับกันอยู่เหรอ
งุยงุยเล่นเล่นเออสไตล์มันชอบแย่ชอบงุยอะไรเงี้ย
อ่า แปนจะมีความเป็นผู้ใหญ่
แปลนจะมีความผู้ใหญ่กว่าจะมีความโตความนิ่งกว่า
แต่ความขี้แต่ขี้น้อยที่สุด
แต่ขี้นอยที่สุดไม่ใช่ขี้นอยหรอกคิดมากน้องเป็นคนแบบแคร์แคร์เยอะแคร์แบบแคร์ไปหมดแคร์ทุกคนแคร์เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ส่วนเพิร์ธล่ะ
ของเพิร์ธเอง จะกลับมาเป็นวัยใสหน่อยก็จะย้อนไปให้เพิร์ธเล่นมัธยมแบบเป็นเป็น
อืม
puppy love
อืมอันนี้คือเป็นชายชายหรือเป็น
เป็นชายหญิงครับชายหญิงเหมือนกันคือตอนนี้ทั้ง
อืม
เด็กๆทุกคนที่ที่เราทำงานด้วยกันมาซีรีส์วายเนาะเราอะถ้าเกิดว่า ถ้าจะเล่นชายชายเราคงไม่จับเขาไปเล่นกับคนอื่นเพราะว่าเราเราสร้างคู่เขามาใช่ป่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าจะเล่นชายหญิงอะก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับอย่างเพิร์ธก็เลยแบบน้องก็ไม่ได้ติดถ้าต้องไปเล่นชายชายน้องก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คู่เดิมที่เคยเล่นหรือ
อืม
partner เดิมน้องก็ไม่ได้อยากอยากไปเล่นกับคนใหม่ใช่ใช่ครับ
บังคับ อ่ะแล้วเหลือใครอีกคนคนอื่น
ไม่มีแปลมีเพิร์ธใช่ไหมมีบุญเปรมคู่หนึ่ง
อ่าพูด
บุญเปรมบุญก็เป็น feel แบบ ผู้ชายเสียสละอะไรเงี้ยสุดท้ายมานั่งเจ็บเองอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
ก็จะแบบ เศร้าๆอันนี้จบเศร้าจริงๆอะตอนแรกตอนเขียนจริงๆอะจบเศร้ามากๆมากๆมากๆเลยแล้วก็เหมือนแบบ เดี๋ยวแฟนคลับฆ่าตายอะไรเงี้ยกลัวแฟนคลับมาเผา
ร้านนี่ไม่อยู่ถึงนะถ้าซีรีส์
เออ
on อ่ะ
นี่ก็เลยแบบ
เออ
ไปคุยตอนบทเสร็จแล้วด้วยนะแบบเพิ่มซีนสุดท้ายละกันให้แบบครับ
จบเศร้านี่คือมีคนตายหรือว่ายังไง
ไม่จบเศร้าแบบตอนแรกอะแบบไม่สมหวังไง
อ๋อ
ก็เลยแบบโอเคเราปรับเพิ่มนิดนึงแล้วกันให้มันแบบเออ happy หน่อยละกันอะไรเงี้ยกลัวกลัว
เสิร์ฟนิดนึง
เสิร์ฟนิดนึงเสิร์ฟนิดนึง
แสดงว่าเราก็กลัวตรงนี้เหมือนกัน
จริงๆเมื่อก่อนอ่ะไม่เคยไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้นะ
อ่าอ่า
เพราะอย่างทำเบอร์รักหนึ่งเนี้ยพูดตินแคนจะไม่สมหวังใช่ไหมเรารู้สึกว่า
อ่า อ่า
ความรักมันไม่ใช่เรื่องสมหวังตลอดเวลาคือในความคิดเราตอนนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคู่นี้จบ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่
happy บ้างคู่นี้จบ bad ending บ้างคู่นี้จบแบบ เปิดไปเปิดบ้างเนี่ยให้มันมีหลากหลายรสแต่กลายเป็นว่า <laughs> พอพอ sad พอ bad ending อย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่า มันค้างมันคาแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเติมให้มันเต็มก็ได้อะไรเงี้ยก็เหมือนเอาเอาคอมเมนต์เก่าๆแล้วก็โอเค
อืม
ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมเมื่อกี้เห็นที่นิวพูดว่านิวบอกว่าไม่อยากให้คนเคยคู่กันแล้วแล้วเขาเขาไม่เล่นกันไม่อยากให้คนเนี้ยไปคู่กับคนอื่นเพราะอะไรอ่ะ
อืม ส่วนตัวนิวคือนิวไม่ได้ติดขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เราติดภาพของเราเองเฉยๆตัวเราเองนะเพราะว่าเหมือนเรา
อืมอืม
เหมือนจากคนไม่เคยรู้จักกันแล้วเราจับเขามาเป็นคู่
อืมอืม
มาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า ถ้าต้องไปแยกโดยที่แบบ คู่เก่ามันยังไปได้หรือใดๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืมอืม
มัน มันมองได้หลายมุมมันมองได้ทั้งไม่ให้เกียรติคู่เก่าหรือเปล่าหรือ ดังแล้วแยกวงหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้รู้สึกว่าอืม ไม่อยากให้คนคิดแบบนั้น
อืม
มากกว่าเพราะเราถือว่าอ่ะเราทำมาตั้งแต่ Love Sick ถูกปะคนก็มองว่าทำมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่รู้อีกหรออะไรเงี้ยเออเราก็พยายามแบบ
อ่าอ่า อ่า
safe safe เท่าที่ safe ได้เออ
เหมือนก่อนหน้านี้เราทำใน safe zone ของเราแต่พอมีกระแสมาเรื่อยๆเราต้องฟังมากขึ้นหรือว่ามันต้องเฉลี่ยยังไง
ใช่ใช่ ก็ฟังมากขึ้น ฟังมากขึ้นอะไรที่อะไรที่ make sense แล้วทำได้แล้วก็พยายามปรับแต่อะไรที่บางเรื่องที่มันเกินขอบเขตไปอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่
ปีนี้มันมีซีรีส์วายหลากหลายแนวมากขึ้นของนิวจะเปลี่ยนไปมั่งมากขนาดไหน
อืม ของนิวเปลี่ยนไหมนิวไม่เปลี่ยนครับยังยังทำตาม step เด
ตามความรู้สึกิเรา
มใช่ความรู้สึกเราในในเรื่องใน feeling ของของ mood ซีรีส์ที่เราเราเรารู้สึกว่าเราอินและเรา
รั้วมหาลัย อ่า
อยากอยากเผยแพร่มันอยากทำมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามคือตอนนี้ติดดราม่าคือติด
อ่า
พอทำได้แดงแล้วมันดราม่าใช่ไหมรู้สึกว่าการทำดราม่ามันสนุกอะ
อืมแต่บังเอิญรักก็ดราม่าหนักแบบ
ก็เลยรู้สึกว่าชอบการทำดราม่าแล้วตอนนี้ติดติดติดสายดราม่า
แต่บางแต่แต่แต่สาววายอาจจะไม่อินเพราะสาววายจะรู้สึกว่า
ภาษาวายจะไม่อิน
ฟุ้งฟิ้งนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ฟูฟีนิดนึงแต่ว่า
เออ
ต้องมีปีสักเรื่องของต้องมีอย่างน้อยปีสักเรื่องหนึ่งก็ได้แบบขอมีดราม่าสักสักหน่อย
เหมือนเป็นที่ปลดปล่อยของฉัน
เออมันมันรู้สึกว่าพอเราทำขยี้ความรู้สึกคนดูแล้วคนดูอินแล้วรู้สึกว่าเรา
เออ
success ในในการกำกับ
อ่า
สมมติว่าเรากำกับกำกับเราให้คนอินตามได้ร้องไห้ตามได้แสดงว่าคนดูเขาอินเราก็รู้สึกว่าโอเคเราถ่ายทอดมันออกมาแล้วแบบคนคน get นะ
ระหว่างดราม่ากับ love scene คิดว่าไหนมันน่าจะสำคัญมากกว่ากันสำหรับนิว
สำหรับนิวต้องดู main point ก่อนอะคือว่าว่าอะไรที่มันจำเป็นบ้างอะไรเงี้ย
ต้องมีพลอยเลยเป็นคู่ชายชายเป็นเป็นวาย
จริงๆตอนเนี้ยพยายามพยายามฉีกเหมือนกันพยายามหาเรื่องชายหญิงทำแต่ว่า คือนิวคุยกับผู้ใหญ่กับค่าย อยู่พักหนึ่งแล้วว่าแบบอยากทำชายหญิงทำชายหญิงอยากทำมาสองปีแล้วแต่เขาเขาก็บอกว่าหาเรื่องมาทำสิเขาไม่ได้ห้ามแต่เราก็แบบเราฉันต้องทำเรื่องอะไรนะ
เออ
ทำเรื่องอะไรมันถึงจะแบบ คนจะชอบนะเราไปไม่ถูกไงเราก็แบบ ถ้าพี่มีอะไรเสนอเอามาให้นิวทำอ่ะแบบนั้นน่าจะง่ายกว่าที่แบบเราจะหา
คือก็คือยื่นโจทย์มาให้เราเรา
ยื่นโจทย์มาให้น่าจะง่ายกว่าเพราะเราแบบ
อืม
ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะเออแบบ
อืม
ทางไหนดีวะอะไรเงี้ยเออ
อืมแล้ววันนี้การที่การทำให้เขามาจับเป็นคู่กันอ่ะมันยากมากแล้วให้มัน popular อย่างบุญเปรมอย่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆว่าไม่ยากหรอกครับคือสุดท้ายแล้วมันมันคือ คือนิวไม่รู้ว่าที่อื่นอ่ะเขาทำยังไงแต่ว่าของนิวอ่ะนิวเน้นความแบบ
อืม
personality จริงๆของของตัวเด็ก
อืม
เองว่า ตัวตนน้องเป็นแบบนี้ character น้องเป็นแบบนี้เอ่อนิสัยน้องเป็นแบบนี้ก็ปล่อยให้น้องเป็นไปแบบนั้นอยู่กับคู่เขาแบบเขาสนิทกันจริงๆเขาเล่นอย่างบุญเปรมเงี้ยก็เล่นกันจริงๆอย่างซันต้าเอิร์ธอย่างเงี้ยก็แบบไปไหนด้วยกันตลอดจริงๆเล่นด้วยกันตลอดจริงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเสิร์ฟความ
อืม
real ของ ของของความสัมพันธ์มิตรภาพของตัวเด็ก
คือเราจะหมายถึงว่าเราไม่อยากบังคับเขาตั้งแต่แรก
มากกว่า ใช่เพราะว่านิวไม่เคยไม่เคยบอกไม่นิวบอกเด็กตลอดว่า ทำเท่าที่อยากทำไม่ต้องไปพยายามทำที่มันแบบ
ไม่ต้องเสิร์ฟ
เพราะสุดท้ายอะพอทำถ้าเราฝืนทำอะแรกๆมันไหวแต่พอไปนานๆแล้วคนมันต้องการมากขึ้นมากขึ้นอะมันจะเริ่มไม่ไหวเราก็บอกว่าเอาทำที่แบบ
อืม
เป็นธรรมชาติของตัวเองก็พอ
อืม